สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเนี่ยได้พักการเรียนออนไลน์กันไปนะคะ แล้วก็เคลียร์งานนะคะ นักเรียนเก่งมากๆเลยค่ะ เคลียร์งานกันครบถ้วนนะคะ ปรบมือให้ตัวเองกันหน่อยค่ะ สำหรับครั้งที่แล้วนะคะครูได้ให้นักเรียนเรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโอของสสวท.ในเรื่องของการบวกจำนวนนะคะ โดยใช้แผ่นตารางนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาทบทวนเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งคือการหาผลบวกโดยใช้แผ่นตารางร้อย แผ่นตาราง10และแผ่นตารางหน่วยนะคะ เรามาดูกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ การบวกจำนวน2จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยหลังจากนี้เราจะมีการบวกแบบแนวตั้งนะคะ ซึ่งก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเรามาดูในส่วนของการบวกแบบใช้แผ่นตารางกันก่อน ข้อแรกนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของบอกว่า236 บวกด้วย 112 เท่ากับอะไรนะคะ เท่ากับช่องว่าง 236 เนี่ยก็จะเป็นตัวตั้งนะคะ อยู่ด้านหน้า บวกด้วย 112 ซึ่งเป็นตัวบวกนะคะ ตัวด้านหน้าจะเป็นตัวตั้งนะคะ คราวนี้เราลองมาเขียนให้เป็นแผ่นตารางกันดูนะคะ ว่าเป็นยังไง 236 นะคะ ก็คือ มีแผ่นตารางร้อย2แผ่นถูกไหมคะ คือ 200 แผ่นตาราง10 3แผ่นแทน 30 แล้วก็ 6 หน่วยก็มีแผ่นตารางหน่วยเล็กๆ อยู่ 6 ชิ้นเห็นไหมคะ ต่อไปบวกด้วยอะไรคะ 112 112 1 อยู่ในหลักร้อย มีค่าเป็น 100 ก็คือแผ่นตาราง100เนี่ย 1 แผ่นนะคะ ต่อไป 10 10 ก็คือแผ่นตาราง 10 1 ที 1 แผ่นนะคะ แล้วก็ตารางหน่วยหลักหน่วยของเราคือ 2 ก็เป็นแผ่นตารางหน่วยเนี่ย 2 ชิ้นเล็กๆนี้นะคะ ทีนี้เราจะทำยังไงในการบวกแบบใช้แผ่นตารางนะคะ เราก็จะเอาตารางที่อยู่ในประเภทเดียวกันเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือ แผ่นตารางร้อยมีกี่แผ่นเราก็เอามารวมกัน แผ่นตารางร้อยของตัวตั้งมี2แผ่น ของตัวบวกมี1แผ่น เราก็มาต่อเรียงกันเห็นไหมคะ แล้วแผ่นตาราง10ล่ะมีทั้งหมดกี่แผ่นเราก็เอามาต่อเรียงกันนะคะ แผ่นตารางหน่วยมีกี่แผ่นเราก็มาต่อเรียงกันแบบนี้นะคะ คราวนี้เราจะหาผลบวกได้ยังไง เมื่อเราเอาแผ่นตารางแต่ละชนิดมาเรียงต่อกันแบบนี้ เราก็สามารถบวกได้แล้วค่ะ ก็คือนับตามหลักตามค่าของหลักไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะได้อะไรคะ แผ่นตารางร้อยกี่แผ่นคะ แผ่นตารางร้อย3แผ่นแทนจำนวน300แผ่นตาราง10 4แผ่นแทนจำนวน40แผ่นตารางหน่วยเท่าไหร่คะ1 2 3 4 5 6 7 8 8หน่วยก็แทนจำนวน8ถูกไหมคะ ฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ348นั่นเอง ฉะนั้น คำถามจากประโยคสัญลักษณ์นะคะ236บวก112ก็เท่ากับ348นั่นเอง ง่ายไหมคะ นี่ก็คือการบวกแบบไม่มีการทดนะคะ โดยใช้แผ่นตารางชนิดต่างๆนะคะ เรามาดูอีกแบบนึงค่ะ คราวนี้จะเป็นการบวกแบบมีการทดกันบ้างนะคะ มีการทดบ้าง ประโยคสัญลักษณ์นะคะ354บวก283เท่ากับช่องว่าง ตัวตั้งคือ354บวกด้วย283นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็สร้างแผ่นตารางขึ้นมา354ก็คือแผ่นตารางร้อย3แผ่นถูกไหมคะ300แทน3แผ่น50ก็แผ่นตาราง10 10แผ่น4หน่วยก็มีตารางหน่วย4ชิ้นแบบนี้นะคะ ต่อไปบวกด้วย283 200ก็คือแผ่นตาราง102แผ่น80ก็คือแผ่นตาราง10 8แผ่น3หน่วยก็มีแผ่นตารางหน่วย3ชิ้นเล็กๆนี้นะคะ เหมือนเดิมการบวกกันเราก็เอาแผ่นตารางที่เขาเป็นประเภทเดียวกันมาอยู่ด้วยกันถูกไหมคะ มาอยู่ด้วยกันหมดเลย แผ่นตารางร้อยก็มาอยู่ด้วยกัน แผ่นตาราง10ก็เอามาอยู่ด้วยกัน แผ่นตารางหน่วยก็เอามาอยู่ด้วยกันค่ะ จะได้รูปแบบนี้ ทีนี้เรามาดูคำตอบนะคะ ว่าเราจะทำยังไง ตอนนี้ค่ะ แผ่นตารางร้อยของเรามีกี่แผ่นคะ1 2 3 4 5 มี5แผ่นถูกไหมคะ แล้วแผ่นตาราง10ล่ะคะ มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 เกิน10แผ่นค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะ หากตาราง10ต่อกัน10แผ่น จะเกิดเป็นอะไรขึ้นคะ เกิดเป็นตาราง101แผ่นขึ้นมาค่ะ ฉะนั้นแผ่นตาราง10ของเรา10แผ่น เราสามารถเอามารวมกันให้เป็นแผ่นตารางร้อยเข้าไปรวมในแผ่นตารางร้อยอีกทีได้ ฉะนั้นนี่คือการบวกแบบมีการทดนะคะ ทีนี้เรามาเช็คที่หลักหน่วยนิดนึงค่ะ หลักหน่วยเนี่ยถึง10ไหม1 2 3 4 5 6 7ไม่ถึงถูกไหมคะ แสดงว่าเราจะจบแค่นี้นะคะ จากนั้นเรามาดูคำตอบกันเลยค่ะ หลักหน่วย มี7ชิ้นแทน7ถูกไหมคะหลัก10หลัก10ของเราเนี่ย เดิมเนี่ย มีทั้งหมด13ชิ้นถูกไหมแต่เราให้ไปเป็น100เนี่ยสักชิ้นหนึ่งแล้วฉะนั้นเราเหลือเท่าไหร่คะเหลือ3ฉะนั้น3อยู่ในหลัก10ต่อไปแผ่นตารางร้อยค่ะเดิมเนี่ยเรามีอยู่5แผ่นถูกไหมคะแล้วเราได้เพิ่มมาอีก1แผ่นค่ะ กลายเป็น6แผ่นแสดงว่าคือ600ฉะนั้นคำตอบของ354บวก283ก็คือ637นั่นเองค่ะ นักเรียนพอจะได้ไหมคะ ต่อไปค่ะเรามาดูตัวอย่างกันต่อนะคะ คราวนี้127บวก218ค่ะได้เท่าไหร่คะมาดูกันค่ะ เราก็จะมีแผ่นตารางร้อยแทน127เห็นไหมคะแล้วก็แผ่นตารางร้อยที่แทน200แล้วก็แผ่นตาราง10แผ่นตารางหน่วยแทนจำนวน218เห็นไหมคะ ซึ่ง2จำนวนนี้นะคะเราก็จะเอามารวมกันเหมือนเดิมแผ่นตารางที่เหมือนกันเราก็จะเอาไปอยู่ด้วยกันนะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้เราลองมาเช็คดูค่ะพอเราเอามารวมกันปุ๊บนะคะ จะได้แผ่นตาราง103แผ่นแผ่นตาราง10เนี่ย จะได้มาแค่คราวแรกมาได้แค่3แผ่นนะคะแต่แผ่นตารางหน่วยของเราอะค่ะมันมีเยอะถูกไหมมันมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15มีถึง15ชิ้นฉะนั้น15ชิ้นเราสามารถเอา10ชิ้นมาต่อกันให้เป็นแผ่นตาราง10ได้ถูกไหมคะก็จะได้เป็นชิ้นนี้ขึ้นมาค่ะ แสดงว่าตอนนี้เรามีตาราง10เพิ่มมาอีก1ชิ้นและตารางหน่วยของเราก็จะลดลงนะคะซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือจะมีแผ่นตาราง103แผ่นเห็นไหมคะเป็น300แผ่นตาราง10มี4แผ่นนะคะได้เพิ่มมาอีกแผ่นหนึ่งจากหลักหน่วย เป็น40และหลักหน่วยของเราเดิมที่มันเยอะๆเป็น15เนี่ยก็จะเหลือแค่5ฉะนั้นคำตอบของการบวก127บวก218ก็คือ345นั่นเอง เราจะได้ไหมคะ เรามาดูอีกตัวอย่างนึงค่ะ263บวก352ค่ะ ก็จะมีแผ่นตารางร้อยแผ่นตาราง10แผ่นตารางหน่วยที่แทนจำนวนเหล่านี้นะคะ2จำนวนนะคะเหมือนเดิมแผ่นตารางอะไรที่เขาเหมือนกันเราก็เอาพาเขามาอยู่ด้วยกันนะคะ ตอนนี้นะคะมีแผ่นตารางร้อยเนี่ย1 2 3 4 5 6เดิมเนี่ยมี6แผ่นนะคะ แผ่นตาราง10มีกี่แผ่นคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11มี11แผ่นค่ะ มี11แผ่นพอมี11แผ่นปุ๊บนักเรียนนึกออกไหมคะเกิน10ถูกไหมเพราะว่าถ้าตาราง10รวมกัน10แผ่นจะได้100ถูกไหมคะฉะนั้นนี่เห็นไหมเขาก็เลยเอา แผ่นตาราง10เนี่ยค่ะ10แผ่นเนี่ยมาต่อกันให้ได้เป็น100อีก1แผ่น แล้วก็จะเหลืออีกแผ่นหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้เรานับได้11ถูกไหมคะจะเหลืออยู่อีกแผ่นหนึ่งที่เป็นตาราง10ส่วนแผ่นตารางหน่วยมารวมกันก็จะได้1 2 3 4 5มีทั้งหมด5ชิ้น ฉะนั้นตอนนี้แผ่นตารางร้อยของเรามี600รวมกับ10และ5ถูกไหมคะก็จะได้เป็น515ดังนั้น263บวก352จะได้615นั่นเองค่ะ นี่ก็คือการบวกนะคะจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 นะคะโดยใช้แผ่นตารางร้อยแผ่นตาราง10และแผ่นตารางหน่วยนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมีคลิปวิดีโอหนึ่งนะคะเป็นการบวกโดยใช้ลูกคิดนะคะซึ่งจะเป็นหลักการเดียวกันคล้ายๆกับแผ่นตารางนี่แหละค่ะเดี๋ยวนักเรียนลอง เรียนรู้จากคลิปวิดีโอนี้ดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราได้เรียนรู้การบวกจำนวน 2 จำนวนนะคะ ซึ่งผลบวกเนี่ยไม่เกิน 1,000 โดยเราสามารถใช้แผ่นตารางร้อย แผ่นตารางสิบและแผ่นตารางหน่วยช่วยในการบวกได้ หรือจะใช้หลักลูกคิดก็ได้นะคะ ใช้หลักการคล้ายๆกัน ทีนี้นะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยครูก็จะมีงานมอบหมายให้นักเรียนได้ทำนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า 41 นะคะ หน้าเดียวนะคะ หน้า 41 นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนเดิมก็คือให้นักเรียนถ่ายรูปงานให้เรียบร้อยนะคะ ชัดเจน และส่งมายังไลน์ส่วนตัวของครูทรายเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ